มองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง นี่คือเจ้า Honda CR-V สองจุดสี่ อี เอส เป็นตัว โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบเก้า ป้ายแดงตกล้านห้าวันนี้เหลือเพียง หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นแถมเลขไมล์โคตรโคตรน้อยเพียง หกหมื่นหกพัน โล ได้เหมือนตัวท็อปออปชั่นกันไปเลยนะ ได้เป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี นะ พร้อมไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วมีไฟ Daylight ตัวนี้ Minor Change ของปี สองพันสิบเก้า แม็กอลลอยเดิมจากศูนย์ไม่เคยปาดเบียดทำสีเลยนะ ยางสวยดอกเต็ม มี Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไฟกระจก แอล อี ดี ออกขู่บันไดมาให้ด้วยสำหรับตัว CR-V โฟร์ Wheel นะ ตัวนี้สวยใสตุบบางไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกลับไมค์กุญแจครบ สอง ดอก และออปชั่นที่สำคัญเลยนะสำหรับรถครอบครัวนะ สามารถเปิดฝาท้ายผ่านรีโมทได้ด้วยเพื่อความคล่องตัวตัวนี้เป็นไงเปิดมาแบบ soft close หล่อๆเลยนะ พร้อมกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเตรียมสะอาดเรียบร้อยเลยนะปูพรมกระดุมมาให้ยกทั้งชุดเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะสวยใสใหม่ขนาดนี้เบาะสามารถพับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ด้านหน้าแบบ สี่สิบ หกสิบ ยาวลากไปถึงตอนหน้าเลยขนของได้โคตรจุใจเลย จัดไปเลยแบบตัวท็อปออปชั่นภายในเบาะสวยใสทรงสปอร์ตเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะปีกเบาะสวยใสไม่แตกไม่ช้ำเลยนะ ตัวนี้ฟองน้ำตึงเปี้ยเลยได้เป็นพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก เอ บี เอส มาให้ครบคันกดปุ่มรับสายได้วางสายได้จากบนพวงมาลัยมี cruise control มาให้เรียบร้อย ชุดคอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้ จุดวางแก้วมาให้อีก สอง จุดพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี มาให้ด้วยมี power outlet มาให้ด้วยนะเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮมาให้ครบคันเลยวิทยุจอสองดินเดิมจากศูนย์พร้อม LaneWatch มาให้ด้วยนะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยคอนโซลด้านบนสวยใสสภาพดีมีชุดลำโพงมาให้ด้วยพื้นพรมเอี่ยมสะอาดเรียบร้อยพร้อมถาดรองพื้นมายกทั้งชุดเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยโคตรคุ้ม ด้านหลังก็สวยใสไม่แพ้กันเลยนะเบาะเหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยทั้งแถวที่ สอง และแถวที่ สาม นะ สามารถปรับเลื่อนสไลด์เดินหน้าถอยหลังตัวนี้ได้ถูกโคตรกว้างขวางเลย ปรับเบาะเดินขึ้นลงได้สะดวกสบายจากแถวที่ สอง ไปแถวที่ สาม นะ และได้เป็นชุดแอร์แบบ สอง ตอนตอนที่ สอง ตอนที่ สาม นะแอร์เย็นฉ่ำเลย มีแอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบอกเลยว่าโหโคตรคุ้มเลย สองจุดสี่ นะ ตัวนี้รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ โคตรประหยัดน้ำมันคานหน้าสวยใสเลยเดิมๆหมดทุกจุดเลยนี่น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะแผงกันความร้อนสวยใสสภาพดีไม่แตกไม่ขาดสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบทุกจุดมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย เอ บี เอส ให้ครบคันแบตเตอรี่จากการเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยมี LaneWatch มาให้อีกผ่อนถูกตลอดสัญญาเพียง หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่สนใจแคปหน้าจอให้ไวจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ติดต่อฝ่ายขายแถมฟรีประกันภัยฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการแถมสไลด์ส่งฟรีให้ทั่วประเทศเติมน้ำมันให้เต็มถังออกรถคันเดียวจบไม่เก็บเพิ่มสนใจทักแชทมาให้ไวรถครอบครัวราคาโคตรคุ้มใหม่โคตรน้อยไม่ต้องไปเสียดาวน์เป็นแสนผ่อนหลักหมื่นออกรถวันเดียว พี พี เค จัดให้